ใกล้วันแม่แล้วจะพาแม่ไปเที่ยวไหน
ครับผม
วันแม่ทุกปีเนี่ยตอนนี้จะมีของขวัญให้หมอม้าจะเรียกหมอม้านะคะก็จะแบบว่าทำเป็นการ์ดบ้างเป็นบอร์ดบ้าง
โอ้โหน่ารักเชียว
แต่ปีนี้เจนบอกว่าจะให้เงินหมาม้าไปช้อปปิ้ง 200,000 บาท
เป็นลูกที่ดีมาก
ปีนี้ก็มีของขวัญให้หมอม้า
ครับผม
สีตากำลังมาแรง
เตรียมรอรับเช็คแล้ว 200,000 บาท
เพราะปีนี้เจนโชคดีใช่ไหมโชคดีทั้งปีอะไรอย่างงี้
ละคร
ปี
ตอนนี้มาแรงด้วยเพลิงทระนงสีตาสีตา
ถูก แรงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราสี่พระนางค่ะก็เลยมาคุยกับแฟนๆละครของพวกเราทาง TV3 Star Chat นั่นเองบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะทีมงาน TV3 Star Chat นะคะ ต้องรับมือกับระบบอินเทอร์เน็ตล่มอีกครั้งเมื่อสี่พระนางจากละครฮิต เพลิงทระนง มาริโอ Taew Nattaporn เจิน ณิชชาพัณณ์และก็แม็กซ์วีรดลค่ะ มานั่งปรากฏตัวที่หน้าจอผ่านโลกไซเบอร์ ให้แฟนๆกระหน่ำคำถามกันไม่ยั้งนะคะ ทั้งจากแฟนคลับชาวไทยและก็แฟนคลับชาวจีนของมาริโอ รวมทั้งแฟนคลับของแต้วเจินแล้วก็แม็กซ์ด้วย เรียกว่าถามกันมาแบบเต็มหน้าจออ่านไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งเรื่องของผลงานปัจจุบันทั้งเรื่องผลงานที่ผ่านมาเจอกันไม่ยอมเหนื่อยกว่า1ชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะ เพราะว่านอกจากสนุกแล้วเนี่ยนะคะ ยังเหมือนกับว่าแบบ เหมือนเป็นเพื่อนกันได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็ด้วยความคิดถึงมากๆเลย นอกจากนี้ยังมีการทบทวนท่าเต้นเก่าๆจากกองถ่ายละครด้วยนะที่ฮิตมากๆเป็นท่าอะไรเดี๋ยวต้องรอชมกันละกันค่ะ
เจอคำหวานๆเข้าไปเป็นไงครับเสียง
โอ้ก็ มีหวั่นไหวฮะ
ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
แล้วก็ไปเลย ตับตับเนี่ย
อายอะทำไม่ได้
พี่นึกถึงอะไรเนี่ยตอนเต้น
สนุกมาก แล้วคนแบบว่าแฟนๆ ถามเข้ามาอ่านไม่ทันเลยเนาะ
อ่านไม่ทันเลยครับ เยอะมากเลยครับ
ใช่
ของเราก็มาครั้งแรกด้วยค่ะ ก็ตอนแรกก็นึกไม่ออกว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าพอมาแบบเห็นทุกคนก็มี feedback ที่แบบโอเคเลยอะดีใจค่ะ
ครับโอ้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ก็วันนี้ก็สนุกดีได้มาเจอพี่เจินเจอแต้วแล้วก็เจอพี่แม็กซ์ด้วยนะครับ
ครับ
happy ฮะ
ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับผมแต่ว่ากลับมาแล้วเหมือนเล่นกันสนุกยิ่งขึ้นเนอะ เหมือนสนุกยิ่งขึ้นอีกครับ
แฟนๆก็ถามว่าแบบว่าเขาอินนะครับเขาอินแล้วเขาก็ถามว่าแบบพี่เจินเป็นไงแบบว่ารักพี่แม็กซ์หรือเปล่ารักคุณชนนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่
แล้วก็จะแบบถามว่าคุณเพลิงถ้าเกิดแบบเป็นมาริโอตัวจริงเนี่ยจะเลือกใครระหว่างน้ำฝนกับสิตาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีนี่ด้วยฮะแฟนคลับชาวจีนของโอเข้ามาด้วยแชท
มีร่วมแชทด้วยนะ
จัดไปเลยหนีห่าวสรุป
คำเดียว
สรุปผิดสรุปต้องตาเจี้ยห่าวผิดกันเลยจบกันทั้งแก๊งเลย
แต่ก็น่าดีใจนะทั้งที่เขาแบบคือดูแบบฟังไม่ออกแต่ว่าเขาก็ยังติดตามผลงานอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเนาะ
ใช่ครับเมื่อกี้ก็มีจัดใจไปหนึ่งดอกแล้วก็มี
จัดตับไปหลายตับ
จัดตับไปหลายตับมากฮะแต่ว่าพี่เจินไม่ยอมเต้นอีกแล้วครับตามเคย
ไม่ใช่มัน
เพราะฉะนั้นเจินจะแก้ตัวตรงนี้เลยครับ
ไม่ใช่
feedback ดีมากครับ ขนาดวินมอเตอร์ไซค์พี่ๆเขายังดูเลยครับ
วินบอกว่าไงวินบอกว่าไง
วินก็บอกไอ้เพิง แบบชี้หน้าเขามาแต่ไกลเลยไอ้เพิง ให้เขาต่อยให้เขาเอาเพชรไปได้ไงต่อยมันเลยต่อยมันเลยโอ้ยอินหนักมาก ผมก็แบบโอ้โหครับ
ได้ไง
ก็ยังไงฝากแฟนๆนะคะ ติดตามดูละครเรื่องเพลิงทรนงค่ะ ใกล้จะอวสานแล้วก็เรื่องก็ยิ่งเข้มข้นเข้มข้นขึ้นนะคะ ยังไงก็ห้ามพลาดแม้แต่วินาที
วินาทีเดียว
ใช่
ถ้าเกิดว่าพลาดแล้วเนี่ย พรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ
ไปยังไง
คุยไม่ทันจริงๆ
สนุกสนานมากเห็นไหมคะบรรยากาศวันนั้นก็สนุกจริง ๆ เลย แล้วก็ย้ำกันอีกทีนึงนะคะ เพลิงทรนงจะอวสานแล้วในวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมนี้
ครับผม
อยากจะให้ชมกันทุกตอนแบบว่าห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะจบลงแบบไหนก็ต้องติดตาม
สิตา
ขาย
น่ารักอ่ะ เข้าฉากเจอมาริโอนี่รู้สึกหวั่นไหวบ้างเปล่า
มากอ่ะ
อยากให้เต้นเนี้ยตับ
โอ้ยแรงไม่ได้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 จริงๆ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูเพลิงทรนงจบวันที่ 13 แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีละครดีๆ ต่อกันเลย
เปลี่ยนเรื่องเลยโอ้โหเป็นเรื่องอะไรตอนเดือด ตอนนี้ก่อนนี้ครับ เจนนิชาพันธ์สุด feedback เพลิง
โอ้โหซุปเปอร์สตาร์
มีข่าวกันด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเขาบอกว่าตอนนี้นี่ถือเป็นช่วงขาขึ้นเลยทีเดียวนะครับแต่
ขา
น่าจะเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นตัวสูงขึ้นมากกว่า
อารมณ์เสียพี่ป๊อป
feedback จากสีตาเป็นยังไงบ้างน้องเจิน
ดีมากดีถึงมากถึงมากที่สุด
ไม่น่าถามเลย
ไม่ต้องขอบคุณเลยนะคะ
ครับผม
กราบขอบคุณงามๆเลยทั้งแบบว่าผู้ใหญ่ทุกท่านทุกฝ่ายเลยที่ให้โอกาสจนได้มาเล่นละครเรื่องนี้
ครับผม
ซึ่ง feedback ก็ดีมากจริง ๆนะคะ ตั้งแต่ตอนเล่นแล้วแหละจนก็ชอบตัวสีตามากรักตัวละครเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พอเล่นออกมาเนี่ยก็แบบเดินไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนเรียกคุณสีตาคุณสีตาอะไรอย่างนี้ก็แบบ
สวยนะ สวยจริง
หลังจากนี้ไปคิวว่างยังคิวว่างยังเดี๋ยวเขาจะเปิดเรื่องใหม่แล้วนะ
ว่างมากว่างมากค่ะ
รีบเลย
เอาละครับติดตามเพลิงทรนงด้านครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
สองทุ่มครึ่งทางช่อง3ครับผม
ขอบคุณค่ะเอามาต่อกันที่ฉบับหนังสือพิมพ์ฉบับต่อไปดีกว่านะคะ อยู่ที่คมชัดลึกค่ะ อันนี้ก็มาจากเพลิงทรนงเหมือนกันไม่ใช่แค่เจินนะทุกคนเลยที่เล่นเรื่องนี้นะคะ ก็ได้ feedback ดีๆเหมือนกันหมดเลยรวมถึงแม็กด้วยนะคะเขาก็พาดหัวมาว่าปลื้มกระแสเพลิงทรนงดีแม็กปัดทำศัลยกรรมจมูกค่ะก็หลังจากที่ละครออกมาแล้วก็แบบคนดูก็ชอบมากเลยคุณแม็กวีระดลนะคะนี่มาจากเวที AF นั่นเอง
ใช่ครับ
ก็มีคนรู้จักมากขึ้น คุณนนท์คุณนนท์ชนนท์
แม็กฟิตเปรี้ย
ทำไมอะฮะ
เพราะเขาใส่กางเกงขาเด
เดฟ
แค่รูขุมขนนี่ไม่ได้ระบายเลย
เห็นภาพนั้นอะ
เขาเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแบบว่าอย่างงี้แม็กเขาก็เป็นเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าไปไหนมาไหนตอนนี้เนี่ยก็มีแต่คนเรียกคุณนนท์คุณชนนท์คุณชนนท์แล้ว แล้วก็แบบมีแต่คนบอกว่าน่าสงสารอะไรอย่างนี้นะ ก็ feedback ดีมากๆเลยนะคะ แล้วหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะหลังจากปิดกล้องละครมาแล้วเนี่ยพอมาเจอกันหน้ากันอีกครั้งหนึ่งทำไมหน้าเปลี่ยนไปดูหน้าแปลกไปคมขึ้นอะไรขึ้น ไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าหนุ่มแม็กก็บอกว่าเปล่าเลยไม่ได้ทำแต่อาจจะแบบผอมลงแต่เขาผอมลงจริงๆพอหลังจากปิดกล้องปุ๊บเขาลดน้ำหนักอีก
คือถ่ายละครกันเต็มที่
ถูกต้องนะคะยังไงก็ฝากให้ชมละครกันด้วยละกันค่ะเสาร์นี้จะอวสานแล้วนะคะ
ครับ